ไอ้ซ้ายมือแผนที่เป็นค่ายทหารป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่มันเลยมา
ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วน้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เลยมาแล้วเอออันนั้นมันซีหนึ่ง ค่ายทหารแบบนั้นอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะแอลพี่แม็กพี่แม็กร่วงพี่แม็กร่วง
เฮ้ย
นั่นแหละใครชนรถล่วง
กูไม่ร่วงว่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนอนให้คนแล้ว
เออลอง
และ
พี่พี่พี่แม็กลองนอนดู
เนี่ยผมกายกรรมกวางโจวไป
ไปเลยไปเลย
นอนนอนยังพี่
เปิดประตู
พี่
ประตูหลังเลยไหมพี่กันร่วง
เอออ่าลองดูดิ อ่าประตูหลังเปิดประตูหลัง
เอาเดี๋ยวเลย เอาดอยบล็อกว่ะพี่แม็กต้องออกก่อน
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
ไปไปพี่
เอ้ยลองขึ้นไปนั่งบนท้ายรถได้ไหม
ฮะ
นั่งท้ายรถนั่งท้ายรถพี่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นขึ้นมาข้างบน
อ๋อมาได้ต้องปีน
เฮ้ยจะไม่โสวิ่งนำ
เซิร์ฟไม่ดีพี่เซิร์ฟ
อ้าว
พี่
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
นั่ง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
เออยัง
ยัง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 
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังนะยังนะ
เดี๋ยว
พี่แม็กพี่แม็กหลุดพี่แม็กล่วง
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กไปแล้ว
ไม่หลุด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 พี่ดูชื่อดูชื่อดูชื่อต้องดูชื่อ
ไปนู่น
นั่งอยู่นั่งอยู่
ไม่ ของ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่ไปนู่นแล้วพี่แม็กยังอยู่อยู่กับที่อยู่เลย
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่ผมหลุดผมหลุด
กูเห็นกูเห็นพี่
เอ๊ะอยู่เนี่ย
อ้าว
ไม่หลุดเซิร์ฟมัน ping
เหี้ยเซิร์ฟเซิร์ฟดึงไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟดึงนี่วะ
พี่นั่งขี้